สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะมาเปลี่ยน ยางฝาครอบวาล์วกันนะครับ แล้วก็ตรงโอริงจานจ่ายนะครับ พอดีว่ามันมีน้ำมันเครื่องซึมนะครับ ไอตัวยางประเก็นตัวนี้ผมเหมือนรู้สึกจะเพิ่งเปลี่ยนนะครับ แต่ทำไมมันซึมเร็วมากเลยครับ ครับ เดี๋ยวเรา ลองสั่งอะไรมาเปลี่ยนกันดูนะครับ ของมาถึงเรียบร้อยนะครับ แกะมาดูกันครับ อันที่ผมสั่งมานะครับ ก็จะมีตัวนี้จะเป็น กาวนะครับ เป็นกาวทายางฝาครอบวาล์วนะครับ แล้วก็ยังมีพวก อันนี้ โอริงของจานจ่ายนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นซีลจานจ่ายนะครับ มีซีลจานจ่ายด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นยางรองน็อต ฝาวาล์วนะครับ นี่ครับตัวนี้ ยางรองฝาวาล์วนะครับ นี่ครับ นิ่มครับอันนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ นี่ครับ นี่เราต้องถอดฝาครอบวาล์วตัวนี้นะครับ แล้วก็มีน็อตประมาณ5ตัวนะครับของ Honda Accord เนี่ยครับ นี่ครับ ยางจะอยู่ข้างในนี้นะครับ แล้วก็เราตอนมาถอด ตัวจานจ่าย ก่อนอื่นนะครับ ก็ถอดขั้วแบตออกก่อนนะครับ ดึง ปลั๊กหัวเทียนออกนะครับ มี4เส้น ตัวนี้มันจะ เป็นเหล็กยึดไอ้สายคันเร่งนะครับ ตัวนี้ ง้างออกนะครับ ดึงวาล์วตรงฝาครอบออกด้วยนะครับ ก็มีท่อลมอีกเส้นหนึ่งนะครับ อันนี้ครับท่อลมนะครับถอดออกด้วยนะครับ มาเริ่มถอดกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับก็ถอดน็อต ที่ยึดฝาวาล์วนะครับ ฝาครอบวาล์วนะครับมีน็อตอยู่5ตัวนะครับเราก็ถอดออก แล้วก็ดึงฝาครอบออกมาเลยนะครับ นี่ครับ มันจะมีคราบน้ำมันนะครับ ตรงข้างหลังนะครับเต็มเลยนะครับ เราก็หาอะไรมาคลุมไว้ก่อนนะครับ กันแมลงหรือกันอะไรเศษอะไรลงไปนะครับ ต่อไปนะครับนี่ครับเราจะมาถอด ตัวจานจ่ายกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็ทำเครื่องหมายไว้ก่อนนะครับขีดไว้ครับเวลาใส่จะได้ กลับที่เดิมนะครับเราจะได้ไม่ต้องมาตั้งไฟใหม่นะครับ มาเริ่มถอดเลยครับ มีน็อตอยู่2ตัวนะครับตรงจานจ่ายนะ ออกมาแล้วครับ นี่ครับ เราก็จำไว้ด้วยนะครับว่า มันหันไปทางไหนนะครับนะครับเดือยตรงนี้มันจะหันมาทางนี้นะครับเราต้องจำไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดฝาครอบวาล์วกันนะครับ โอ้โหเนี่ยครับ ดึงยางฝาครอบออกนะครับ แข็งมากๆเลยครับ ถึงว่าน้ำมันมันซึมนะครับ ยางมันแข็งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเส้นใหม่กันนะครับ ครับ ก็ ใช้น้ำมันนะครับ น้ำมันเบนซินนะครับล้าง แล้วก็ผมก็จะใช้สเปรย์ฉีดด้วยนะครับ สเปรย์ทำความสะอาดคราบเขม่านะครับ ใช้แปรงขัดนะครับ เสร็จแล้วก็เช็ดทำความสะอาดอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ไปวางให้มันแห้งดีก่อน นี่ครับ ตัวนี้นะครับเป็นน็อตมันจะมียางรองด้วยนะครับ ตัวยางรองมันจะมีเหล็ก หุ้มไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ มันถอดไม่ออกนะครับ ผมต้องใช้ตัดเอานะครับ นี่ครับของใหม่ที่สั่งมานะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ในน็อต นี่ครับ ตัวที่เรา ถอดของเก่าออกครับ เอาจระบีป้ายไว้หน่อยครับ เวลาใส่ยาง มันจะได้ใส่ง่ายนะครับ เอาเหล็กใส่ไปก่อนนะครับ แล้วก็ตัวยางนะครับ ดันเข้าไปนะครับ มันจะแน่นหน่อยนะครับ ตรงนี้ต้องค่อยๆดันหน่อยนะครับ แข็งมากๆนะครับ มันเข้าไปแล้วมันจะออกไม่ได้นะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ เสร็จไปแล้ว1ตัวนะครับ เราก็จะทำแบบนี้ครับ ให้ครบ5ตัวเลยนะครับ เนี่ยครับ ใส่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ เอายางมาครับ ยางอันนี้ยางรองฝาครอบวาล์วนะครับ เราไปใส่กันครับ ใส่ไม่ยากนะครับ มันจะมีร่องของมันอยู่แล้วนะครับ ไม่น่าจะใส่ผิดนะครับ นี่ฮะของเก่านะครับ แข็ง ไม่ใช่ของแท้นะมันไม่มีตา คราวนี้เรามาถอดฝาครอบจานจ่ายนะครับตัวนี้ ผมตั้งใจจะเปลี่ยน ยางกันน้ำด้วยนะครับตรงฝาครอบนะครับ แล้วก็จะมีซีลจานจ่าย แล้วก็โอลิงนะครับตรงจานจ่ายที่ผมจะเปลี่ยน มันจะมีน็อตตรงนี้นะครับเราถอดตรงฝาจานจ่ายนะครับฝาครอบ ออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้ยางกันน้ำนะครับตัวนี้เปื่อยหมดแล้วนะครับ ตัวนี้เราก็จะมาเปลี่ยนด้วยนะครับ แล้วก็โอลิงนะครับตรงนี้ ที่ทำให้น้ำมันมันซึมครับเนี่ยครับตัวนี้ครับ อันนี้เราเปลี่ยน ยางกันน้ำก่อนนะครับ ใส่ไม่ยากครับมันจะมีล็อกของมันนะครับ ถ้าสั่งตรงรุ่นมามันจะพอดีตรงร่องพอดีนะครับ ตรงนี้นะครับซีลจานจ่ายนะครับเราต้องถอดสลักตรงนี้ครับแล้วก็ดึงแกน ตรงนี้ออกมานะครับ เนี่ยครับแกนตัวนี้นะครับเราต้องดึงออกมาเพราะว่าซีลมันจะอยู่ข้างในเนี่ยครับพอเราดึงแกนเราจะเจอซีลนะครับ แต่ปัญหาคือผมถอดสลักไม่ออกนะครับก็ ไม่เป็นไรครับ จากสังเกตคือเหมือนซีลยังไม่รั่วยังไม่แข็งนะครับ ก็เดี๋ยวไว้คราวหน้าค่อยเปลี่ยนแล้วกันครับเนี่ยครับซีลตัวนี้ครับ ที่สั่งมาไม่ได้เปลี่ยนนะครับตัวนี้ เพราะว่าผมถอดสลักไม่ออกนะครับ เดี๋ยวไว้คราวหน้าเราค่อยเปลี่ยนกัน เดี๋ยวคราวนี้ก็เปลี่ยนโอลิงไปก่อนนะครับ นี่ของเก่านะครับ มันจะงั้น แข็งหน่อยนะครับของใหม่ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วก็เอาฝาครอบจานจ่ายใส่กลับที่เดิมนะครับ ตรงขั้วปลั๊กมันรู้สึกจะหลวมนะครับ แต่มันไม่มีปัญหาอะไรนะครับตรงนี้ เราไปประกอบกันนะครับ ก่อนจะเอาฝาครอบวาล์วมาใส่เราก็ทำความสะอาด ตรงน้ำมันที่มันเยิ้มๆออกก่อนนะครับ เช็ดคราบน้ำมันเก่า ออกให้หมดก่อนนะครับ คราวนี้ก็เอาฝาครอบมาใส่กลับ ใส่ให้มันลงล็อกพอดีนะครับ ก็เนี่ยครับยึดน็อต5ตัวนะครับ ตัวยาวจะอยู่ข้างหลังนะครับมันจะมีน็อต5ตัวจะสังเกต ตัวยาวจะอยู่ข้างหลัง ก็ใช้ประแจขันนะครับ ขันไม่ต้องแน่นมากนะครับพอตึงมือนะครับ ใส่วาล์วกลับเข้าไปนะครับแล้วก็ท่อลมตัวนี้นะครับ ใช้กิ๊บล็อกไว้ด้วยนะครับ กันมันหลุด เรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็ ยึดสายคันเร่งเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับคราบน้ำมันที่มันซึมออกมานะครับ มันจะซึมจากตรงนี้นะครับ นี่ครับก่อนจะใส่กลับแล้วก็ล้างทำความสะอาดคราบน้ำมันซะก่อนก็ได้ครับ ก็ใช้แปรงขัดๆดูนะครับให้มันพอให้มันสะอาดนะครับ ใช้สเปรย์ ขจัดคราบนะครับจะขัดคราบน้ำมันนะครับ ก็ออกพอประมาณนึงนะครับ เราก็ฉีดเสร็จเราก็ใช้ผ้าแห้ง เช็ดอีกรอบนึงนะครับ เสร็จแล้วก็เอามาใส่เลยนะครับจานจ่ายนะครับ ใส่ให้ลงล็อกมันมีล็อกอยู่นะครับ แค่นี้ครับ แล้วก็ยึดน็อตกลับที่เดิมนะครับ2ตัว แล้วก็เอาใส่หัวเทียนครับเสียบกลับที่เดิมครับ ก็มาตรวจเช็คความเรียบร้อยนะครับเช็ดทำความสะอาด แล้วก็เสียบขั้วแบตกลับครับ ใช้ประแจเบอร์10นะครับขันกลับ นี่ครับเรียบร้อยครับ เปลี่ยน น็อตตรงน็อต เช็คตรงน็อตเนี่ยครับแล้วก็ โอริงจานจ่ายก็เปลี่ยนแล้วครับเช็คความเรียบร้อยก่อน แล้วลองสตาร์ทดูครับ เรียบร้อยครับ ก็ลองสังเกตดูนะครับมีน้ำมันซึมมาหรือเปล่า โอเคนี่นะครับเป็นอะไหล่ที่ถอดเปลี่ยนออกมานะครับ จะสังเกตยางมันจะขาดจะเปื่อยแล้วก็แข็งหมดเลยนะครับ ก็จบภารกิจนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตาม